ภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย ถิ่นพงไพลเขาท่องไปทุกเขตคาม นักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม
วันนี้แอดจะพามาดูเพลงไทยในตำนาน จากเพลงระดับรักชาติ ฟังแล้วดูอบอุ่น ไปจนถึงเพลงชาตินิยมที่ฟังแล้วดูดุดันเลยก็ว่าได้ งั้นเรามาเริ่มซับซ้อมกันกับเพลงแรกอย่างสยามเมืองยิ้ม
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย ไม่เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปลิ่ม
เป็นเพลงลูกทุ่งอมตะที่สะท้อนให้เห็นถึงภาพลักษณ์ของสังคมไทย ในแบบเชิงบวก หวานซึ้ง ต้นฉบับที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางนั่นก็คือเวอร์ชันของคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ราชินีลูกทุ่งของไทย
ทั่วโลกกล่าวขานขนานนาม ให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิม ถึงความดีงาม
โดยจุดประสงค์หลักของการแต่งเพลงสยามเมืองยิ้ม นั่นก็เพื่อเชิดชูเอกลักษณ์ความเป็นไทยและความมีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนบ้าน เช่นท่อนนี้
ขึ้นชื่อลือนาม สยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไร ให้ไทยร้าวราน คนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาล แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจาน ใครลืมของท่าน นั่นแน่ระคุณ
เป็นท่อนที่มีน้ำเสียงสุภาพ แต่ก็แอบแฝงไปด้วยการเตือนอย่างชัดเจน และมีในที่สื่อถึงคนต่างถิ่น หรือผู้อพยพเข้ามาอาศัยในประเทศไทยด้วย เช่นท่อนนี้
ข้ามเขตข้ามโค้งที่น้ำคุณ มาพึ่งใบบุญเมืองสยาม เรายิ้มรับตามที่ท่าน ต้องการ
และมันก็ตีความได้ตรงๆเลยว่า ถึงแม้ว่าคุณจะเดือดร้อนมาจากไหน จะสงครามกลางเมืองจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แต่ประเทศไทยก็ยินดีให้ที่พึ่ง ส่วนท่อนปิดท้ายเพลงก็ได้บอกเลยว่า ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณ สยามใจบุญยังยิ้มเสมอ
ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุน สยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ
เพลงที่ 2 กัมพูชาจากคาราบาว
กัมพูชา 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 กัมพูชา
เป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของน้าแอ๊ดคาราบาว ปล่อยออกมาในปี 1984 โดยเพลงนี้ก็มีวัตถุประสงค์หลักๆนั่นก็คือสะท้อนความโหดร้ายและผลของสงครามที่เกิดขึ้นในกัมพูชา โดยเฉพาะช่วงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของระบบเขมรแดง
หลังเลือดละเลงน้ำตา กองกระดูกมาหือมา กลางเสียงร้องระงม
โดยเนื้อร้องของเพลงหลักๆก็จะสื่อถึงความโหดร้ายและความไร้มนุษยธรรมของสงคราม บรรยายถึงความรุนแรง การสังหารหมู่ การเสียชีวิตนองเลือดมหาศาล
ยามสิ้นเสียงปืนแผดกอง กังวานไปทุกยอมยา พาเข้ามาปลิวหล่นลงพื้นดินทางน้ำซับเลือดรินชาชนกัมพูชา
รวมไปถึงการทำลายรากฐานทางสังคม วัฒนธรรม อารยธรรมอันเก่าแก่ของกัมพูชาก็ถูกทำลายไปพร้อมกับผู้คน
สิ้นเสียงปืนนัดสุดท้ายหายไปเพราะชนกัมพูชา กัมพูชา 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 กัมพูชา
โดยสรุปแล้วเพลงกัมพูชาของน้าแอ๊ดคาราบาวนั้น ต้องการสื่อถึงความทุกข์ทรมานอันแสนสาหัสของประชาชนกัมพูชาภายใต้สงครามที่โหดร้าย ซึ่งนำไปสู่การสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ 3. บุรุษนิรนาม หรือนักรบนิรนาม
สนามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอสลูกพ่อสยาม
เพลงนี้แอดได้ทำคลิปอธิบายไปแล้วเพื่อนๆสามารถย้อนไปดูได้เลย เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ที่ใต้ล่างคลิปนี้
ถิ่นพงไพลเขาท่องไปทุกเขตคาม นักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลับกลางดิน กินก็ไม่ค่อย
4. รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีกีดกั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
ทองที่แหลมทองเหมือนทองของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม ยามฉันมองตาคุณ อบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์
เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเพลงที่ปลุกพลังความสามัคคีของคนไทยได้ดีเลยทีเดียว โดยมีเนื้อหาที่ต้องการสื่อถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวของคนในชาติ โดยเฉพาะช่วงที่สังคมไทยเผชิญหน้ากับอุดมการณ์ทางการเมืองที่แตกต่างกัน ซึ่งก็แต่งขึ้นหลังช่วงเหตุการณ์ 14 ตุลา
สินทรัพย์มีเกลื่อนกลน บรรพชนให้ไว้ เราลูกหลานไทยจงร่วมใจรักษาให้มัน
ซึ่งยุคนั้นไทยเผชิญกับอุดมการณ์ทางการเมืองที่รุนแรงระหว่างฝ่ายอนุรักษ์นิยมฝ่ายเสรีนิยมกลุ่มนักศึกษาและภัยคอมมิวนิสต์ และเพลงที่ 5 หนักแผ่นดิน เป็นหนึ่งในเพลงชาตินิยมต่อต้านคอมมิวนิสต์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองของไทยในช่วงยุคสงครามเย็น โดยเพลงหนักแผ่นดินนั้นถูกแต่งขึ้นเมื่อปี 1975 หลังจากนั้นก็ถูกออกอากาศทั่วสถานีวิทยุอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยเผชิญหน้ากับการต่อสู้ทางการเมืองอย่างรุนแรงกับขบวนการคอมมิวนิสต์ โดยเฉพาะหลังการสิ้นสุดสงครามเวียดนาม การเปลี่ยนแปลงการปกครองในลาวและกัมพูชาเป็นระบบสังคมนิยมทำให้มีการมองว่าอิทธิพลของคอมมิวนิสต์กำลังคุกคามประเทศไทย เพลงหนักแผ่นดินก็เลยถูกแต่งขึ้นเพื่อต่อต้านและประณามผู้ที่ถูกมองว่าเป็นภัยต่อชาติบ้านเมืองที่พยายามจะเปลี่ยนแปลงการปกครองของไทย
คนใดใช้ชื่อไทยอยู่ กายก็ดูเหมือนไทยด้วยกัน ได้อาศัยโพธิ์ทองแผ่นดินของราชันแต่ใจมันยังเฝ้าคิดทำลาย
เมื่อเราลองฟังและลองดูเนื้อเพลงทำนองแล้ว เพลงนี้ค่อนข้างที่จะใช้ภาษาที่แข็งกร้าว ตรงไปตรงมา เพื่อที่จะปลุกอารมณ์ความรู้สึกรักชาติ ไม่ว่าจะเป็นท่อนนี้
ได้เห็นไทยเป็นทาสดูถูกชาติเชื้อชนถิ่นไทย แต่ยังฟังทำกินก็โปยสินไทยไปเหยียดคนไทยเช่นทาสของมัน
สรุปนั้นก็คือเพลงหนักแผ่นดินเป้าหมายหลักๆคือการโจมตีแนวคิดระบบคอมมิวนิสต์ที่มักถูกมองว่านำไปสู่ทาสทางอุดมการณ์หรืออยู่ภายใต้อิทธิพลของต่างชาติ
คนใดขายตนขายชาติ ได้โอกาสชี้ทางให้ศัตรู เขาทลายพลังไทยให้สลายทางสู้ เมื่อศัตรูโจมจู่เสียทีมัน
แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเพลงเหล่านี้ เคยฟังหรือเคยได้ยินเพลงทั้ง 5 เพลงเหล่านี้หรือเปล่า คิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมลงไปแสดงความคิดเห็นที่ใต้ล่างความคิดเห็นนี้ได้เลย อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆคุณได้รับรู้ด้วยนะ ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดไว้เสมอ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด donate Super Thanks มาให้แอดตลอด และเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ